กำลังปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็ มาถ่ายรูปค่ะ บริเวณโรงแรมนะคะ เขากำลังลาดยาง สวยๆ อาคารใหม่สวยมาก อยู่ในรถใช่ค่ะ
เสร็จแล้วแม่ ให้เขาถ่าย
อ๋อ มาถ่ายรูปข้างๆโรงแรมกันค่ะ คุณแม่คุณจีจี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงแรม ลื่น ว้าว โอ้อาคารนี้สวยจัง อาคารนี้สวยมาก เป็นอาคารที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้ งามมากเลยค่ะคุณผู้ชมนู่นจีจี้ ถ่ายรูปอยู่ค่ะ สวยจัง เป็นห้องพักที่แบบว่า หรูอลังการโรแมนติกมากเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นห้องอาหารประชุม อืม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  เป็นต้นไม้อ่ะ สวยมาก
อ้าวมาเมื่อไหร่คะพี่
สวยจังเลยอ่ะ
มาเมื่อไหร่คะ
ก็เห็นแล้วก็รีบตามมาเลยค่ะ
รถจอดตรงไหน
อากาศ ใต้ต้นไม้นู่นเขาดุล ที่จะให้จอดใต้อาคาร อ่า
จะไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงเพราะมันร้อนตรงนี้
มีห้องน้ำ
ไม่ที่รถ
อ๋ออุ้ยรถจอดไกลมาก
หรอ
ใช่ค่ะ ออกไม่ได้ตรงนี้
นี่เขาจัดสัมมนาคุณเสร็จ
อืมโอ้โหสวยจังเลยอ่ะ
เอาหัวไป
เขามีรูปเก่าๆเนาะ รูปสวยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันทำว่าเดินลงมานะ
อ่าฮะ บ้านทรายทองมาก อือหือ เพลงบ้านไซทองเขาร้องยังไงอ่ะ เออใช่ นี่คือสถาน แห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้ เขาจะต้อนรับ ขับสู้เพียงใด พี่จีน่าร้องเพลงเพราะไหมคะ ถ้าว่าพี่จีน่าร้องเพลงเพราะกดหัวใจรัวๆมาค่ะ นี่แหละพี่จีน่าบอกว่าห้องนี้สวย ห้องนี้น่าจะเป็นห้องพักรับรองอุ้ยสวยมาก
นี่ไงออกได้แค่เปิดกุญแจ
อุ้ย
มาสิ
เก่งมากเลยค่ะ หลักแหลมมาก
อย่าเหยียบผีเสื้อนะ
ไม่เหยียบ อุ้ยแดดแรงตะกี้แดดอ่อน <laughs> เดี๋ยวพาเดินค่ะ พาเดินชมโรงแรม
โต๊ะนี้แหละที่เราจะใช้ที่ร้านเรา
อ๋อ เป็นโต๊ะหินอ่อน
ใช่สามร้อยอยู่ตอนนี้ก็กำลังส่งมาจาก
อืม
เยอรมัน
มันเหมือนเขาสร้างนานแล้วนะ สร้างไปไปตลอดเนาะ
ใช่มาดูสิ
สร้างตลอดกาลสร้างไปเรื่อยๆแล้วพื้น
อันนี้น่าจะเป็นหอประชุมใหญ่
เออ พื้นที่เขาเยอะมาก
ที่แบบ ให้บริษัทบริษัทอะไรมาทำ
ยินดีต้อนรับโรงพยาบาลรามาธิบดี อ๋อ น่าจะเป็นการแบบ จัดสัมมนาได้
ใช่ดูสิใต้ต้นมงต้นไม้อะ
อืม อันนี้จะเป็นโรงอาหาร
ใช่เป็นหอประชุมเลย
หอประชุม โอ้สวยมาก
กดไลค์หรือยังน่ะ
กดไลค์รัวๆ
โกหก ฉันเห็นว่าเธอไม่ได้ไลค์
ไลค์อยู่ค่ะ สวัสดีคุณจริยาค่ะ สวยมากค่ะพี่จีน่า
ห้องน้ำผู้ชายเข้าสิ
เจน เออกระจก
กระจกสามด้าน
เออกระจกเขาเก๋นะ
ไม่ใช่กระจกหกด้าน
อืม
นี่คือกระจกสามด้าน
ด้านหน้าด้านหลัง
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะอีกไม่กี่วันนี้นะคะเราจะบอกโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำให้แม่แม่ต้องตื่นเต้นกันอีกแล้วนะคะแม้ยังไม่ทันหายเหนื่อยเลยค่ะรอบที่แล้วรอบนี้ก็จะมาอีกใครนะคะอยากจะให้มาใหม่เร็วๆนะคะในโปรเจกต์ใหญ่ของพี่จีจี้จะจัดขึ้นรัวหัวใจรัวๆมาเลยค่ะ
อะไรอีก อะไรอีก ฉันจะไม่รู้
เธอไม่ต้องรู้ทุกเรื่องก็ได้
<laughs> จะไม่ให้นักข่าวรู้แล้ว ใครจะรู้ล่ะ
นักข่าวรู้ได้แต่เมื่อถึงเวลาที่เราอยากให้รู้
แม้แต่นักข่าวก็ก็ซิปไม่ได้เลย
ก็ซิบได้บ้างก็นี่ไงพูดพร้อมกับแม่ๆนี่ไง
อืม
ได้ค่ะคุณต้อง
เอาไม่เปลี่ยนเสื้อ
นู่นรถอยู่นู่น เดี๋ยวเราจะไปจอดที่ อะไรนะ ห้องใหญ่ อีกที
อ๋อล็อบบี้เหรอฮะ
อย่า
อ๋อขึ้นล็อบบี้ตรงล็อบบี้นั้นก็สวย
อย่า อย่า
เป็นเหมือนทางเข้า
แม่แม่รัวหัวใจมาหรือเปล่าดูสิ
รัวมากตอนนี้คนดูสี่พันแปด
หรอ
ใช่
งั้นฉันบอกเลยละกัน
อ่าฮะ
ฉัน จะไปงานบวช งานใหญ่
ใครบวช
ฮะ
ใครบวช
นั่นน่ะสิใครบวชไหนไม่เห็นหน้าจอเลยพี่
เห็นแต่ว่ามันจะแสงแดดไง
อ๋อ รองเท้าเราจะดำปะ
ไม่ดำไม่ติดล้อเขาบอกไม่ติดล้อไม่ติดรองเท้า
ไม่ติดล้อแต่ติดรองเท้า
<laughs> เป็นแบบใหม่
อ๋อเป็นการลาดแบบเวอร์เหรอไม่ใช่เหมือนโบราณเหรอ
ใช่ ไม่เหมือนโบราณไม่ใช่แบบเก่า
แต่คุณพ่อกลัวเหรอ
ใช่
อ๋อไม่ติดรองเท้าแล้วขยี้ทำไม
ก็ขยี้ไม่อยากให้เผือกมันติดไง
ไหนดูซิ
โอ้โหคนดูเป็นล้าน
รอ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 ชมอยู่ค่ะ
งานบวชใครอ่ะใครจะบวช
งานบวชใครไม่รู้
ใครจะบวช
เราจะตั้งใจให้มากที่สุดเลย เพราะเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
อืม
ว่าไหมครับแม่แม่อนุโมทนาสาธุกันเด้อ
ใช่ กว่าจะไปถึงงานบวช
ก็พี่จีน่าไง
ไปวันนี้ก่อนไหมล่ะ
พี่จีจะบวชไง
ไปเลยวันนี้ไหมล่ะ
พี่จีจะบวชไง
อ๋อพี่บวชแล้วพี่บวชตั้งสิบปี วันนี้ก็มีงานไปไหมล่ะ
ไม่ไป
<laughs>
ไม่รู้ว่างานอะไรไม่มีใครเชิญ
วันเกิดน้องมิลิน
อ๋อน่ารักค่ะขอให้น้องมิลินมีความสุขค่ะ
<laughs> วันนี้วันเกิดน้องมิลินวันนี้นะออกไปซื้อเค้กให้หลานอยู่
ถ้าฉันอยู่ใกล้ๆฉันไปแล้วหรือว่าฉันว่างอ่ะฉันไปแล้วแหละ วันนี้ฉันอยู่ไกลถึงกรุงปารีส
อืม อืม เพราะวันนี้
น่ารักทั้งสองสวัสดีแม่ๆด้วยนะคะวันนี้ทำอะไรกันบ้างคะวันนี้วันอังคารใช่ไหม
ขอบคุณมากค่ะ ฉันจำวันไม่ได้เลย
วันนี้วันอังคารนะคะเคล็ดลับวันอังคารค่ะควรสวมใส่เสื้อสีม่วงหรือออกโทนทึบนิดหน่อยนะคะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเกิดในราศีใดนะคะวันนี้ถ้าใครยังไม่ได้แต่งตัวอาบน้ำหรือว่าแต่งแล้วสะดวกในการที่จะเปลี่ยนเสื้อเป็นสีม่วงหรือสีทึบเนี่ย
อุ้ยได้ได้ได
ก็จะส่งผล้พลังดีๆพลังบวกนะคะให้กับผู้ที่สวมใส่ด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม ถึงว่าเขามีเคล็ดลับในการ ทำมาหากิน
น้องเอาเสื้อกรูชี่ให้หม่ามีหน่อยสิคะเดี๋ยวบาบาที่ล้อไปอ่ะ
อ๋องานบวชบอสตั้มเหรอคะคุณหนูภาพ
อ๋อเหรอคะไม่มีเลยค่ะไม่มี
ไม่เห็นพี่จีจี้บอกเลยว่ารู้แล้ว
ฉันยังไม่รู้แต่พี่จีน่ารู้แล้วแต่เห็นไม่บอกฉันเลย
<laughs> โยนเผือกร้อนดีดีถือไว้เองบ้าง
อะไรนะ
โยนเผือกร้อนดีดี
ก็ฉันเห็นเธอโพสต์ลงเฟซอ่ะ
ก็คุณตั้มเขาบอกว่า
เธอไปตัดเอาท่อนนั้น
เขาไม่ใช่เขาขอแบบล้างล้างข้อมูล
ล้างมลทิน
ใช่ละไม่ไม่มีมลทินพี่พี่
ไม่มีมลทินแต่ล้างอะไรก็ไม่รู้
ขอล้างข้อมูลงานบวช
ล้างทั้งหมดออก
จนกว่า จนกว่าแผนงานหรือเขาเรียกอะไร อ่ารูป
ล้างล้างทั้งหมด
ล้างทั้งหมดที่บอกที่พูด
ล้างอะไร ที่เกี่ยวข้อง
ล้าง อันนั้นไม่
ก็คือรักพี่จีน่าค่ะ
อันนั้นไม่รู้ไม่เป็น
รักพี่จี
พี่เชื่อว่าบอสตั้มยังไงเขาก็จะบวชอยู่แล้วเขาม
รู้แหละแหมพูดเล่นไปพูดเล่นพูดหัวอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกไม่ไม่ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องไม่น่ารัก
ี อืม
เราจะพูดแต่เรื่องดีเรื่องน่ารักเท่านั้นต่อไปนี้
อืม อืม
เรื่องว่า เอฟ ซี เอยหรืออะไรเราจะไม่พูด
อืมเลือกให้
เพราะเราไม่เคยว่าใครเพราะเราไม่มี เอฟ ซี
<laughs>
เพราะเราไม่มี เอฟ ซี เราก็เลยแบบว่าพูดแต่เรื่องน่ารักน่ารัก
อุ้ยกับ เอฟ ซี นี้ต้องถนอมอย่างมาก ไม่ว่าจะคนที่ไม่ชอบเรายังไงก็ต้องให้เขารู้สึก
ใช่ ใช่ ให้เขารู้สึกรักเรา
ให้เขากลับมารักเราให้ได้อย่าไปอย่าไป
ใช่ค่ะ จีจี้ไม่ได้เป็นนักร้องไม่ได้เป็น
อะไร กระแทกกระแทกเอฟซีไม่ได้เอฟ ซี นี่คือเรื่องใหญ่
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งสิ้นไปอ๋อเป็นผู้จัดเนาะ
อืมใช่
เราก็คือยังต้องถนอมน้ำใจเลยค่ะ
ถูกถูก F
ไม่ใช่ว่าเขาเห็นต่างแล้วจะจะว่าจะวิจารณ์อะไรก็ได้ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะเพราะความคิดเห็นต้องเป็นประชาธิปไตยเสมอค่ะ
อืม อ๋อพูดพี่ตั้มเลยพี่ตั้มก็บอกว่า
อ๋อจริงเหรอคะ
อ่า การตำหนินะฮะคำตำหนิหรือคำแนะนำหรือคำที่ต่อว่ามาเนี่ยพี่ตั้มบอกว่ามันคือแรงผลักดันมันคือแนวคิดแนวเปลี่ยน
แล้วก็จะน้อมน้อมรับแต่ว่าไม่ให้แรงเกิ่นกฎ
น้อมรับ ใช ใช
ขอบเขตอะไรที่แรงเกินไปเราก็จะดูแลตัวเอง
่ ใช่ แล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนใจเย็นลงแล้วก็คิดมากขึ้น
อุ้ย
เอ่อใจเย็นลงคิดมากขึ้นแล้วก็รู้รู้แบบ ใช้ใช้ประสบการณ์ในการ ที่ผ่านมาน่ะใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาในการดำเนินชีวิตด้วย
อื ม
อ๋อนี่นี่เหมาะสมกับที่จะกำลังจะบวชด้วยเนาะ
ไปค่ะเราไปคุยกันในล็อบบี้ได้ไหม
อืมไปสิ
ถือให้ไหม
ได้เลยค่ะ
อ่ะ จะไปคุยได้เลยเหรอเพราะคนขับถือไม่ได้นะคะ ไหนว่าไม่ติดรองเท้าไง
ไม่ติดค่ะของคุณเป็น มันมีเหลี่ยมเพราะมันมีไอ้เนี่ย
เหลี่ยมอ่ะพี่มีฉันไม่มี
มันมีหลุม
เหลี่ยมนะเธอไม่ใช่ฉัน
หนูว่าชอบพี่จีนะ แกเป็นคนมีเรื่องอธิบายให้แม่เยอะแยะเวลาแม่
ขึ้นหมดหรือยังคะ
อ่าครั้งแรกเมื่ออยู่ในกล้องนะคะพี่จีก็จะถาม
โอ้ย เดี๋ยวก็จะไปลืมในปงในปั๊มอีก
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสด
ขึ้นหมดหรือยังคีะ
นะคะแม่แม่ทุกคนเนี่ยขออ่านคอมเมนต์หน่อยส
โอเคพี่แพทเป็นคนบอกนะคะว่าขึ้นหมดแล้ว
ิ สวัสดีค่ะแม่แม่อยากให้แม่พา สวัสดีค่ะงานใหญ่จัด สวัสดีค่ะ
อุ้ย ลืมว่ามีของ มะม่วง
สวัสดีค่ะกล้องอะไรของพี่เขาก็ไม่รู้ดิฉันตาลายเลยคุณผู้ชม
พี่เปิดแสงน้อยไม่ได้เปิดแสงเยอะ
นี่นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงปารีสนะคะ
ไปไม่ได้
เฮ้ยเขาบอกให้ออก
ต้องออกฝั่งอีกฝั่ง
ใช่ออกฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้เขาบอก พวกหนูแล้วแหละ
อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงปารีสพาพี่จีน่ามาพักผ่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณจิเอ่อจริยานะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ
คุณจริยานี้มาให้กำลังใจน้องทุกทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้องนกน้องยูกิมาตลอดเลย
อ๋อเหรอคะ อื ม พี่จีอยู่ด้านหน้านะคะตอนนี้เรากำลัง ท่องเที่ยวนะคะเป็นวันพักผ่อนนะคะอยู่ที่
นี่ก็สร้าง
นครราชสีมา ตรงนู้นเป็นบ้านของพี่จีน่านะคะที่แอบซื้อไว้
ใช่ นี่ว่าจะไม่บอกใคร
ว่าจะไม่บอกใครว่ารวยหรอ
ว่ารวยใช่
ทีนี้เดี๋ยวสักครู่เราไปถึงล็อบบี้เราจะพูดถึงสาระน่ารู้กันต่อไม่เกินหนึ่งนาทีนี้ละค่ะแม่แม่รอสักครู่เดียวนะคะ
มีบ้านที่เขาใหญ่ มีเกริ่นไหมฮะ
เกริ่นยังไงคะก็บอกไปแล้วว่าจะมีงานใหญ่แม่นบอ
อันนั้นเลย
ผู้ใดอยากให้มีงานใหญ่กดหนึ่งมาเลยจ้า กดหนึ่งมาเลยจ้าผู้ใดอยากให้มีงานใหญ่ ตอนนี้
อวยพรน้องมิลินก่อน
ตอนนี้พี่จีเป็นพ่อใหญ่
โอ้เต็ม
น้องมิลินล่ะคะขอให้น้องมิลินเติบโตมาเป็นนางเอกดาวรุ่ง ผู้ที่มีเสน่ห์มนตรา ขอให้
น้องมิลินต้องเป็นนางเอกอยู่แล้วค่ะโตขึ้น
สวยมากกว่าพี่จีหลายเท่า เมื่อตอนสมัยพี่จีสาวๆ
วันนี้นะเขาบอกว่าจะเป่าเค้กบนเวทีให้น้องมิลิน
คนไหนคะนา
น้าหรือลุง เออนะหรือลุง
โอ้ยไม่ใช่จะรู้เรื่องเยจีอะลุงหรือเปล่า
ลุง
น้าไหนเขามี พูดไปเรื่อยข้อมูลไม่ค่อยได้เตรียม โอ้ย
เราก็ไม่เห็นว่าเออ จะน้าหรือลุงเนาะก็ คุณนกก็ยังไม่แก่ในสายตาเราก็คิดว่าจะเป็นน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะต้องเกี่ยวกับแก่หรือไม่แก่เหรอเรียกเป็นลุง
ต้นอะไรดอกเยอะจัง มังคุดใช่ไหมละมุดใช่ไหม
เห็นตอนพี่จีอายุยี่สิบยังมีคนเรียกว่าลุงได้เลยทั้งๆที่พี่ยังไม่ได้แก่ตามอายุแต่เขาเรียกตามหน้า
เราไม่รู้ไงเพราะเราไล่สัตว์ไม่เป็นนะไม่
เขาเรียกตามหน้าพี่
อืม
อืมเหมือนตอนนี้เขาก็เรียกว่า ลุงสิงห์ถ้ารุ่นดิฉันเรียกว่าลุงสิงห์ไม่น้องๆเราก็เรียกจะเรียกว่าตาสิงห์ไง
ลุงน้อย
ลุงน้อยใช่อาน้อยลุงน้อย นะคะเพราะว่าเขาดูเหมือนกับแก่กว่าสมเด็จพ่อ กดหนึ่งมาแล้วรัวๆเลยค่ะพี่จีทีนี้เราจะทำยังไงกันต่อคะ
ก็อยากรู้ไงคุณไปเกริ่นอะไรไว้เขาก็อยากรู้สิ
อ๋อดิฉันก็จะทำหน้าที่นี่ค่ะดิ
ทางออกเหรอ
เลขาของดิฉันนะคะสวยมากเขาบอกว่าใครถักเปียยาวสวย
คุณแม่จะไปล็อบบี้ คุณแม่จะไปถ่ายรูปที่ล็อบบี้
แล้วพี่มาสวยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าคนถักเปียผมยาวสวยเห็นแต่หลังสวยมากค่ะ นะคะ
หลังสวยกว่าทั้งหน้าอีกค่ะ
ถ้าเป็น
โอ้ยสวัสดีพี่ธีรนุด้วยนะคะ
ไม่ใช่โรงแรมอ่ะโรงแรม
พี่ธีรนุมาแล้วค่ะคุณมน
โรงแรมด้านหลังสวยกว่าด้านหน้านี่ฉันพูดเรื่องโรงแรมทำไมคุณต้องทำร้ายฉัน
สวัสดีค่ะคุณจีจี้น้องๆทุกคนสวัสดี
อะไรก็อยากปวด
เออเขย่าขวดเนี่ยมันต้องเช็ค
ค่ะ น้องๆใจเย็นๆนะคะอยู่ในกล้องค่ะ อย่าเพิ่งทะเลาะตบตีกันนะคะ
ไม่ เขาน่ะจะหาว่าฉันน่ะไปว่าเขาไม่สวย
อ่าอยู่ในกล้องก็พูดได้เลยเนาะ
อยู่ในกล้องแป๊บหนึ่งนะคะนี่ถึงล็อบบี้แล้วค่ะแม่ๆเดี๋ยวพี่จีจะมาเล่าเรื่องที่ดิฉันให้เล่าต่อ
อือหือ
อ่า lobby the lobby
นี่แหละไปเจอเจ้าของเสียง
เจอกับเจ้าของเสียงแน่เลยเนี่ยกูว่า ถึงแล้วค่ะ lobby
ไปล็อบบี้ดีกว่าชุดน้ำหอม
เอาค่ะพี่จี ถือกล้องลงไปก่อนนะ เปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะอ๋อโทษทีลืม
ไม่ใช่ปัญหาเรื่องนี้ธรรมดาอยู่แล้ว
ล็อบบี้เป็นสีสวยหวาน
ฉันลงไปรับกล้องนะ
ๆอ้อยไม่ถ่ายหรอ
ไม่ถ่ายแล้ว
โอเค
ไปก่อนเลย
เอาปิดได้ด้วยก่อน ไม่ลงเหรอ
นี่ค่ะด้านหน้าโรงแรมนี่คือล็อบบี้ สวยมากคุณผู้ชม เหมือนวังสมัยเก่านะเหมือนวังสมัยรห้าน่ะ สวยอะ สวัสดีค่ะไปงานบอสนกใช่ไหมคะ อยู่ที่เขาใหญ่จ้า มาถ่ายรูปที่ล็อบบี้ก่อนกลับ เหมือนวังสมัยรห้าน่ะสวยจัง
ใช่ค่ะเขาทำสไตล์เรา
เออเนาะเหมือนสมัยรห้าน่ะ ชังกะเรียสวยมากใหญ่มาก โอ้โห ขอบคุณที่แชร์นะคะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปได้ใช่ไหมคะ ได้ส่วนด้านล่างค่ะ ชังกะเรียสวยมาก ค่ะมาถ่ายรูปก่อนกลับค่ะ มานอนที่นี่แล้วหนึ่งคืน สวยจังพี่แพทลองส่องกระจกสิ มันจะเห็นเงาตัวเองไหม
จ้าพี่จีเชิญเลยค่ะ
นี่คือด้านหลังโรงแรมนะคะ ตรงนี้จะเป็นล็อบบี้สำหรับไว้แบบรับงานอะไร ว้าวด้านหลังสวยมาก สวยไหมคะ อุ้ยลืมใส่แว่นตาดำลืมใส่แว่นกันแดด <laughs> เรียกแว่นตาดำแบบ บ้านนอกโบราณมากแว่นตาดำ <laughs> สวยมากค่ะ ป๊าดเบิ่งเนี่ย บรรยากาศดีมากพี่จีน่าพักอยู่หลังกลางค่ะ เออไม่ใช่หลังที่สาม หนึ่งสองสามพี่จีน่าพักอยู่หลังที่สามค่ะ ปราสาทหลังที่สามสวยมาก โอ้สวนงามมากเลยอ่ะ อือหือ ใครว่างก็มาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ห้องพักไม่แพงค่ะ คืนละหมื่นกว่าบาท ต่อห้องนะคะ <laughs> ไม่แพง <laughs> เพราะอะไรที่ไม่แพงเพราะว่าพี่จีน่าไม่ได้จ่ายเองค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าเราจ่ายเองจะแพงมากค่ะ คุณจีจี้เป็นคนจ่ายค่ะ สวยมาก และที่นี่เจ้าของเดียวนะคะ เจ้าของเดียวทั้งแบบทั้งเวิร์กเนี่ยน่าจะเป็นร้อยๆไร่อ่ะ เจ้าของเดียวทั้งหมดเลย สุดยอดมาก เป็นสไตล์หินอ่อน ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนวัง ประตูเขียวๆเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบสมัยโบราณเลยค่ะ เหมือนสมัยตั้งแต่รห้า สวยมากค่ะพี่จีน่า เนาะ คุณสุบันนะคะ เดี๋ยวพี่จีน่าเปิดแสงจอก่อน พี่จีน่าเปิดแสงจอน้อย มันอาจจะมองไม่เห็น โอเค สวัสดีคุณจีจี้ ย่าอุบล สวัสดีคุณจีน่า คุณสุบันบอกสวัสดีจ้า จะไปออกงานบอสนกไหม อ่า มาเที่ยวเขาใหญ่กันจ้า อืม ตัวนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำ เลิศมากเลยอ่ะ เอาให้เห็นเจ้าของในน้อยๆ โอ้โห <laughs> พังมาก ให้มีเจ้าของอยู่ในเฟรมบ้างค่ะ สวยเนาะ มันเหมือนแบบอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะ ถ้าถ่ายรูปแล้วก็แอปว่าอยู่ต่างประเทศก็ได้ เหมือนอยู่เนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนอยู่ สไตล์บ้านแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบ เนเธอร์แลนด์หรือฝั่งทางโน้นนะคะ อัมสเตอร์ดัม อัมสเตอร์ดัมก็เนเธอร์แลนด์ อันนี้ก็ตากอะไรเนี่ย วิมะม่วงกวน <laughs> แอบกินเนี่ยฮะ ก็มีมะม่วงกวนด้วยอันนี้ฮะของ น่าจะทางโรงแรมค่ะ แดดแรงแต่ว่า วันนี้เมฆหมอกค่อนข้าง โอเค วิแต่ทำไมให้เห็นหน้าพี่จีน่าแล้วคนหาย คนหายออกไปเรื่อยๆค่ะ พอเห็นหน้าพี่จีน่า รถทำงานตลอดเวลาค่ะ รถตัดหญ้านะคะ คือเขามีพื้นที่เนี่ย มะม่วงตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นคือสวนมะม่วง บุฟเฟ่ค่ะ จ่ายสองร้อยเก็บเอาได้เลยค่ะ จ่ายสองร้อยลูกค้าก็สามารถที่จะเก็บกลับบ้านได้เลย ได้หนึ่งถุงนะคะ ถุงใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นมะม่วงมหาชนก ลูกดกมาก นั่นไง เขาจะมีรถกอล์ฟมารับแล้วก็มาต่อยมะม่วงค่ะเป็นมะม่วงที่อยู่บนเขาใหญ่เลยนะ รสชาติหวานหอมกรอบ อร่อยนะคะ คนก็ดูเยอะอยู่นะคะสวัสดีทุกๆคนนะคะ ใครสะดวกพิมพ์ก็พิมพ์มานะคะเดี๋ยวพี่จีน่าจะทักทายนะคะอยากจะอ่านชื่อออกอากาศนะคะ งามเนาะ คือถ้าพี่จีน่าไม่ได้อยู่กับพี่จีจี้พี่จีน่าก็คงไม่ได้มีมีโอกาสมาหรอก อย่าใช้คำว่าไม่มีเวลามาถ้าคำว่าไม่มีเวลามาแสดงว่ามีเงินอันนี้คือทั้งเวลาแล้วก็โอกาสจะไม่มีเลยถ้าพี่จีน่าไม่ได้อยู่กับพี่จีจี้
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ
เปลี่ยนเสื้อแล้ว
เพราะตัวนั้นมันร้อนไม่เข้ากับสภาพอากาศ
อืม
ร้านกาแฟ
เอาเปลี่ยนชื่อแล้วเหมือนกัน
ใช่ ไม่เรียกแฟนลงมามั่ง แฟนมา
คุณพ่อไม่มีน้ำอมฤต มีน้ำอมฤตให้คุณพ่อปะล่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มี
ต้องเซเว่นเซเว่นก็ยังไม่ขาย
ใช่ ที่นี่ก็เป็นแค่ล็อบบี้
คุณพ่อ ใส่ชุดเหมือนกับคุณแม่พอดีไปเรียกมาสิ
ต้องคุณจีจี้เรียก
เรียกให้หน่อย
อืมบอกว่าสามนาที
หันมา
ตรงนี้ใช่ไหมที่แม่มาเก็บมะม่วง อ๋อ
คุณแม่เหมือนมาถ่ายหนังค่ะตอนนี้
เออ
เต็มหมดเลย
คือบรรยากาศดีภาพสวยมากเลยอ่ะ
เพราะว่าเก็บได้ทุกต้น
อุ้ยนู้นมะม่วงเป็นแสนต้นน่ะ
ใช่มะม่วงเยอะมากน่าจะประมาณสิบกว่าไร่ได้อ่ะ
ลูกมะม่วง
อืม
กินไม่ทัน
เขาบอกเก็บไว้เต็มถุงล้นถุงไปเลยสองร้อย
อื
ขนาดพนักงานขโมยบ้างอะไรบ้างเลยนะคุณจี
ม คือสองร้อยนี่คือล้นถุงได้เลย มีปัญญาขนขนไป
เออขนไป
แต่ให้หนึ่งถุง
ให้หนึ่งถุง
ถุงใหญ่มากเลยนะ <laughs> แล้วมะม่วงลูกใหญ่มากไม่ใช่ลูกเล็กๆอ๋อแล้วก็คือเราเลือกเอง
มันแล้วแต่เราจะเลือกไง เลือกเองก็มีไอ้ที่ฉอยเนี่ย
อืม
ข้างในนี่แม่หญิงมา
ตรงนี้ก็สวยนะคะ
ใช่โซนนี้ก็สวย
ให้นางก่อน
เนี่ยนั่งตรงนี้ก็สวยเนี่ยอืม
อืม สวยนะคะ
อ๋อตรงนี้มีสระด้วยค่ะพี่
เอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลืม เออสวยค่ะแม่ค่ะ เลิศ งามเนาะ คุณจริยาบอกสวัสดีค่ะคุณแม่ <laughs> คุณแม่สวยจริงๆใช่ค่ะ เนี่ยขาออกแล้วก็มีร้านของชำตรงเนี้ย
รองเท้าติดยางมะตอยหมดแล้ว
เชิญค่ะคุณพ่อ คุณแม่ พี่ เชิญ
ตรงนั้นใช่ไหมอือ
นี่ตรงนี้แหละค่ะ
เอาเก้าอี้ออกตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรก็ไม่ได้กินเหล้าก็แบบนั้นแหละ
ไม่ไม่ต้องใช่ไหม ให้เป็นธรรมชาติใช่ไหม
เราต้องเข้าใจเนาะคุณหญิงเนาะ
เอานั่งสิคุณลูก
ไม่ไม่นั่งไม่เกี่ยวชุดฉันไม่เข้าพวกอยู่ในครับ
<laughs>
ไม่ได้เธอต้องไปอยู่ข้างหลังฉันว่า เดี๋ยวจะมานั่งกัน เป็นอัมพฤกษ์กันทั้งคู่ อยู่ตรงนี้ค่ะ
รองเท้าไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไม่มองไม่เห็น
ไม่เป็นไรรองเท้าสวย
ถ่ายไม่เห็นรองเท้าก็ได้
โอเคค่ะ
เอาพ่อยิ้มหน่อยสิ
อย่าเลยค่ะ
ไม่มองไปไหน เออเออเออ คุณพ่อจะดื้อหน่อยค่ะเมื่อไม่ได้ทานแอลกอฮอล์น้ำอมฤต
น้ำ น้ำอมฤต
จะดื้อนิดนึงแต่ว่าเมื่อทานก็ไปปุ๊บอู้ห
ทอล์กไม่หยุด
ู ให้ถ่ายทุกจุดทีนี้ตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อย
เออ เออ แนวคิดจะมา
ใช่ค่ะสวยมากค่ะ อาเชิญมาในนี้ค่ะคุณท่านจะได้ขึ้นรถเลยนะคะ ที่ย้อนแสงไหมเดียว อันนี้อยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าโรงแรมนะสวยๆ
ย้อนไหมคะ ได้อยู่ เดินมาเออตรงนี้เดินกลับมาอีกนิดนึงค่ะ
พาไปดูด้านหน้าโรงแรมอึ๊บ พอดีแดดร่มลมตกพอดีค่ะ สวนเขาใหญ่มากโรงแรมตรงนี้พี่ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าพันไร่ น่าจะพันไร่ได้นี่แค่ทางเข้าโรงแรมนะก็ไปตามประมาณ สองไร่ได้นะฮะทางเข้าโรงแรมจากถนนใหญ่มาที่หน้าล็อบบี้เนี่ย น่าจะสองไร่ได้อะ ชื่อโรงแรม ชาชาโตเดอชาโตเดอเขาใหญ่ มันมีทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็มีทั่วประเทศ ชาโตเดอชาโตเดอ น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ ชาโดชาโดเดอชาโตเดอ นี่ค่ะหน้าล็อบบี้หน้าโรงแรมอันนี้คือล็อบบี้นะ อันนี้คือเป็นแค่ล็อบบี้ แต่ว่าที่พักนู้นจะเป็นปราสาทอยู่อีกอยู่ด้านหลังของล็อบบี้นี้ค่ะจะเป็นภูเขาอีกลูกหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นแอ่งกระทะเลยค่ะจะเป็นภูเขาล้อมรอบ สวยมาก ชาโตเดอชาโตเดอเขาใหญ่ งามเนาะ เป็นคล้ายๆกับวังเก่าเนาะ แล้วก็จะมีต้นมันไม่ใช่ปาล์มเนาะ ไม่น่าจะเป็นปาล์มมันคล้ายๆกับแบบ คล้ายๆกับต้นอินทผลัมอ่ะ น่าจะอินทผลัม ใช่อินทผลัมไหมคะ อินทผลัมปะ ใช่ไหม โอ้ใช่เพราะว่าลูก ดูจากลูกมันแล้วเป็นอินทผลัม ใช่จริงๆด้วยอินทผลัม อุ้ยนี่ลูกนี้แห้งแล้วอ่ะ อุ้ยอยากกินจังเลย จะเก็บกินได้ไหมเนี่ย เนี่ย อินทผลัมจริงๆ อืม น่าจะเก็บกิน ใช่สมัยจักรยานเออจักรยานเขาก็ทำเป็นแบบสมัยรอห้าเห็นไหม เป็นแบบสมัยโบราณเลยอะ แบตพี่จะหมดแล้วนะโอเคแล้วพี่จีน่าขอลาก่อนเพราะว่า แบตจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จีน่าไปชาร์จแบตก่อนขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่กำลังชมอยู่นะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวพี่จีน่าไปชาร์จแบตเดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนอีกพี่จีน่าจะ ถ่ายแล้วก็ถ่ายทอดสดให้ดูนะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ